Myrmidia เป็นเทพีแห่งสงคราม การล้างแค้น ความงาม ศิลปะ และเกียรติยศ จนได้รับความเคารพในอีกหลากหลายชื่อว่า ผู้อุปถัมภ์แห่งสมรภูมิ ราชินีแห่งเทพธิดา ที่เป็นแรงบันดาลใจของนักกวี และมารดาแห่งการประดิษฐ์ประดอย เธอได้รับความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ในพื้นที่ทางตอนใต้ของทวีปโอเวิลด์โดยเฉพาะในอาณาจักรเอสเทเลีย และในนครรัฐทิวเลีย ทำให้มีการคาดการณ์กันว่าลัทธิ Myrmidia น่าจะมีจำนวนคนที่มากที่สุดในทวีปโอเวิลด์เลยด้วยซ้ำ แต่ทว่าเธอไม่ค่อยเป็นที่นิยมในจักรวรรดิเอ็มพายเท่าไหร่นัก อาจจะเพราะรูปแบบคำสอนของ Myrmidia ในการสู้รบ จะค่อนข้างมุ่งเน้นในเรื่องของยุทธวิธีและกลยุทธ์ มากกว่าการต่อสู้แบบบ้าระห่ำของลัทธิอัลริก หรือการกระทำที่กระตือรือร้นแบบคลั่งไคล้ของลัทธิ Sigmar เธอเป็นตัวแทนของการสู้รบที่มีระเบียบ ไม่สนับสนุนที่จะใช้กำลังอย่างโหดร้าย หรือการกระทำที่อาจจะทำให้เกิดการนองเลือดอย่างไร้สติ และหากมีศัตรูที่ยอมจำนนจะได้รับการอภัยโทษ แม้แต่เมืองที่ถูกยึดครองก็ยังรอดพ้นจากการถูกทำลายล้าง ซึ่งมีข่าวลือกันว่า จริงๆแล้วเทพี Myrmidia อาจจะเป็นเอลฟ์สักตน หรือเป็นเทพในเอลฟ์แพนธีออนก็ได้เช่นเดียวกับ Lady of the Lake แห่งบริทาเนีย แต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้ถูกยืนยันอย่างเป็นทางการโดย Games Workshop ตามตำนานได้กล่าวขานเอาไว้ว่า พื้นที่ Brighten Marshes ของพวกสเกเวนที่อยู่ใกล้ๆกับดินแดนทิวเลีย ได้เคยมีเมืองโบราณของมนุษย์ที่มีชื่อว่าไทโรสอยู่ โดย Myrmidia ได้ปรากฏตัวขึ้น และช่วยเหลือผู้คนในเมืองแห่งนั้น โดยการช่วยสร้างกำแพงเมืองให้ แต่ราชาไทเลียส เจ้าของเมืองไทโรสในตอนนั้น กลับไม่พอใจในสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมา เพราะเมืองของเหล่าเอลฟ์ยังคงยิ่งใหญ่อลังการกว่าเมืองของเขา เขาจึงได้สั่งให้มนุษย์ในเมืองทำการสร้างหอคอยสีขาวที่สูงทะลุฟ้าขึ้น ทำให้ Myrmidia ละทิ้งเมืองนี้ไป เนื่องจากเธอรังเกียจความเย่อหยิ่งและความเห็นแก่ตัวของไทเลียส จนกระทั่งเมืองแห่งนี้ได้ค่อยๆล่มสลาย และถูกยึดครองโดยพวกสเกเวน แต่เธอก็ไม่ได้ไปไหนไกล และยังคงวนเวียนอยู่ในดินแดนทางตอนใต้ แต่แน่นอนว่าด้วยความที่มันเป็นตำนาน เธอจึงมีเรื่องราวที่ค่อนข้างหลากหลายเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเธอ มีตำราบางเล่มได้กล่าวเอาไว้ว่า จริงๆแล้วเธอเป็นธิดาของเทพเวเลนากับมอ โดยถูกส่งลงไปเกิดในครอบครัวของมนุษย์ตั้งแต่ยังเด็ก เธอเป็นคนที่รักสันติ เหมือนกับน้องสาวของเธออย่างเทพีชาวยา แต่พ่อแม่ของเธอก็กลับเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ทำให้เธอต้องไปอยู่อาศัยกับลุงและป้าแทน ซึ่งทั้งสองได้ปฏิบัติต่อเธอแย่มากๆ ทั้งบังคับให้เธอทำงานบ้านทั้งวัน และขายเธอให้กับขุนนางท้องถิ่น ที่มีนิสัยเลวทรามยิ่งกว่า ทำให้ในที่สุด เธอก็ได้สังหารขุนนางคนนี้ด้วยหอกศักดิ์สิทธิ์ เธอได้เติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวนักรบ พร้อมรวบรวมผู้คนทางตอนใต้ในทวีปโอเวลให้เป็นหนึ่ง ซึ่งข้อมูลจากฝั่งทิวเลีย จะอ้างว่าเธอเกิดในเขตแดนของทิวเลีย และไปยึดครองดินแดนเอสเทเลีย ส่วนข้อมูลของฝั่งเอสเทเลีย จะอ้างว่าเธอเกิดในเขตแดนของเอสเทเลีย และไปยึดครองดินแดนทิวเลียแทน ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร เธอก็ได้รวบรวมดินแดนทางตอนใต้เอาไว้ด้วยกัน จนก่อเกิดเป็นจักรวรรดิ Myrmidia แต่ในวันที่เธอกำลังจะสวมมงกุฎเป็นราชินี เธอก็กลับถูกลอบสังหารด้วยลูกดอกอาบยาพิษ โดยในขณะที่เธอกำลังจะเสียชีวิตลง เธอก็ได้สั่งให้สร้างเรือลำใหญ่ขึ้น พร้อมแล่นมันไปยังทางทิศตะวันตก เพื่อให้เธอกลับสู่บ้านของเหล่าเทพเจ้า ซึ่งในช่วงเวลานี้เอง ที่ผู้คนเริ่มเรียกเธอว่าเทพีแห่งสงคราม ซึ่งการยกย่องในครั้งนี้ มาจากความรู้สึกของผู้คนที่รู้สึกว่าต้องสูญเสียราชินีผู้เป็นที่รักไปจึงยกย่องเธอให้เป็นเทพสำหรับพวกเขา ซึ่งหลังจากที่ Myrmidia ได้สิ้นชีพลงไป จักรวรรดิแห่งนี้ก็เกิดการทะเลาะขึ้นภายใน และนำมาสู่สงครามกลางเมือง จนในที่สุดจักรวรรดิแห่งนี้ก็ได้แตกแยกออกมาเป็นนครรัฐทิวเลีย และอาณาจักรเอสเทเลีย แต่แม้ว่าเธอจะได้รับความนิยม และเป็นที่รู้จักกันอย่างรวดเร็ว ในดินแดนทางตอนใต้ของทวีปโอเวิลด์ แต่ลัทธิของเธอก็กลับต้องใช้เวลานานเป็นศตวรรษ ที่จะทำให้ผู้คนในจักรวรรดิ The Empire เริ่มมีการพูดถึง Myrmidia กันบ้าง ทำให้ลัทธิทางฝั่ง Sigmar กับทางฝั่ง Myrmidia ค่อนข้างจะมีการโต้แย้งกัน และจีบกันกันบ้างเป็นบางที ว่าเทพของใครดีกว่ากัน ทางฝั่งที่นับถือ Myrmidia จะกล่าวว่าเธอเป็นเทพที่เลือกจะจุติลงมาในโลกมนุษย์ เพื่อที่จะเรียนรู้และใช้ชีวิตร่วมกันกับมนุษย์ทั่วไป แต่ Sigmar เป็นเพียงมนุษย์ที่ได้เลื่อนยศมาเป็นเทพเจ้าในภายหลัง จนฝั่งของลัทธิ Sigmar กลุ่มเล็กๆบางกลุ่ม ได้เริ่มบิดเบือนข้อเท็จจริงบางอย่างไปจากเดิม ด้วยการกล่าวอ้างว่า Sigmar นั้นเป็นเทพมาตั้งแต่ต้น โดยเป็นบุตรของเทพเจ้าอัลริก แน่นอนว่าทางลัทธิ Sigmar ส่วนใหญ่ก็ได้พยายามลบเลือนเรื่องราวนี้ แต่มันก็กลับไม่เป็นผลมากนะ เพราะผู้คนที่นับถือ Sigmar บางส่วนได้เลือกที่จะเชื่อในเรื่องราวนี้แทน เนื่องจากพวกเขาต้องการที่จะให้เทพที่พวกเขานับถือทัดเทียมหรือเหนือกว่าเทพทางตอนใต้อย่าง Myrmidia โดยบันทึกในจักรวรรดิได้กล่าวว่า Myrmidia ได้เริ่มปรากฏตัวขึ้น หลังจากการก่อตั้งจักรวรรดิ The Empire แต่แหล่งข้อมูลจากแหล่งอื่นกลับบ่งชี้ว่า ชื่อของ Myrmidia ได้ปรากฏขึ้นตั้งแต่ก่อนที่ตัวของ Sigmar จะทำการสร้างจักรวรรดิ The Empire ด้วยซ้ำนักวิชาการบางคนยังได้สันนิษฐานอีกว่าเคลเลสเทพีแห่งความโกรธแค้นและการต่อสู้ ที่ถูกบูชาตั้งแต่ในยุคความเชื่อแบบ Old Faith อาจจะเป็นตัวตนก่อนหน้าของ Myrmidia โดยสามารถพบเห็นรูปปั้นนักรบหญิงได้ทั่วทวีปโอเวิลด์ซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นรูปปั้นของเทพีเคลเลสโดยเฉพาะตามแหล่งสถานที่โบราณต่างๆ ส่วนรูปปั้นของ Myrmidia มันจะปรากฏว่าเธอเป็นผู้หญิงในวัยหนุ่มสาว ที่กำลังยืนตัวตรง อีกทั้งยังยกศีรษะขึ้นสูง พร้อมสวมชุดเกราะตามแบบฉบับดั้งเดิมของ Reman Empire ที่มาพร้อมหอกและโล่ที่ประดับด้วยสัญลักษณ์นกอินทรีก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเรื่องเล่า Warhammer The Old World ในคลิปนี้ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเลย ที่ช่วยต่อท่อน้ำเลี้ยงให้ช่องนี้เดินหน้าต่อมาได้เรื่อยๆ ซึ่งรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีจากทาง Legendary Wargame ที่ได้ทำการสนับสนุนคลิปนี้มานะครับ และขอขอบพระคุณผู้รับชมทุกท่านเลย ที่ทำการรับชมกันมาถึงจุดนี้ ถ้าใครชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือที่อยากจะสนับสนุนช่องผมเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปอีกขั้นเนี่ย ก็สามารถสมัครสมาชิกช่องกันมาได้เลยนะครับผม ผมจะขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับ คลิปนี้ก็คงจบลงที่เท่านี้แล้ว เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ